จ่อฟ้องเรียกค่าเสียหาย หากไทยขอคืนช้างจากศรีลังกาอีก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fung Comment เรามีความคิดเห็นของหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้ได้รับฟังกัน และก่อนรับฟังช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แอดมินขอขอบพระคุณทุกท่านจากใจ จากกรณีพลายศักดิ์สุรินทร์ช้างไทยที่ถูกส่งไปทำหน้าที่ทูตสันถวไมตรีที่ประเทศศรีลังกานานกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี จนมีอาการป่วยและบาดเจ็บ ได้ถูกนำตัวกลับประเทศไทยเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจากชาวศรีลังกาบางส่วน ที่ไม่ต้องการให้มีการส่งคืนช้างไทยที่เหลืออยู่หากมีการร้องขอ โดยเกิดประเด็นดราม่าขึ้นเกี่ยวกับช้างไทยที่มอบให้วัดศรีดานตามาริกาวา หรือวัดพระเขี้ยวแก้วเมื่อ สามสิบเจ็ด ปีก่อน โดยอดีตหัวหน้าฆราวาสของวัดพระเขี้ยวแก้ว ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นศรีลังกาว่า ช้างไทยราชาขณะนี้ยังสุขสบายดีอยู่ในวัดพระเขี้ยวแก้ว และหากมีความพยายามนำช้างกลับประเทศไทยจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย โดยจะฟ้องเรียกค่าเสียหายที่ดูแลไปตลอด สามสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา นอกจากนี้เขายังชี้ให้เห็นว่าการขอของขวัญที่มอบให้คืนนั้นมันผิดจรรยาบรรณ ขอขอบคุณข้อมูลจาก พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก เรามาฟังความคิดเห็นของชาวศรีลังกาว่าเขาคิดกันอย่างไรกับการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากอดีตหัวหน้าฝ่ายฆราวาสของวัดพระเขี้ยวแก้วต่อประเทศไทย โดยความคิดเห็นแรกกล่าวว่า ถ้าจะให้เกิดความเป็นธรรมต้องดำเนินคดีกับผู้ดูแลช้างของวัดกันเดและคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ในฐานะมนุษย์พวกเราสนับสนุนให้ประเทศไทยเอาช้างของพวกเขากลับคืนไป และถ้าพวกเขาเต็มใจเราอยากส่งช้างของเราให้พวกเขาด้วย พวกเขาดูแลช้างได้ดีกว่าคนของเรา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ปากของคนพวกนี้หายไปไหนหมด ตอนที่มีการทรมานช้าง ได้โปรดบอกความจริงเกี่ยวกับช้างไทย อย่าโกหกอีก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เราต้องจ่ายเงินเพื่อฟ้องร้องให้เกิดคดี แล้วก็พ่ายแพ้ และเสียชื่อเสียงแบบนั้นหรือ คนศรีลังกาเขามองออกนะครับว่าฟ้องไปก็แพ้ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า พวกเรารู้ดีว่าพวกคุณปฏิบัติต่อช้างทั้งหมดอย่างไร ถ้าเป็นไปได้ช่วยพาช้างตัวอื่นๆไปยังประเทศที่มีคนที่สามารถดูแลช้างได้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ชัดเจนแล้วศรีลังกาเป็นประเทศที่ไร้กระดูกสันหลัง ไม่ควรเอาประเทศชาติศาสนามาอ้างเพื่อใส่โซ่ช้าง ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า แม้แต่คนยังไม่มีอาหาร ไม่มียารักษาโรคที่ถูกต้อง และจะดูแลช้างได้อย่างไร ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า การที่พวกเขาไปขอช้างจากประเทศไทย ก็เพื่อเอามาหาเงินเข้ากระเป๋า ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พวกเขากำลังทำคดีเพื่อขอเงินหรือขอช้าง ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า คนพวกนี้คือคนที่โกหกสื่อไปวันๆ แต่กลับทรมานสัตว์ที่บริสุทธิ์ มีคนพูดกันมาก หลายคนเห็นด้วยกับตาตัวเอง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าการฟ้องร้องกับต่างประเทศคือความชอบธรรมหรือความเห็นแก่ตัว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่านี่คือประเทศที่บอกว่ารักช้างจนฉันรู้สึกเหมือนว่าไร้มนุษย์ในประเทศนี้ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่าไม่จำเป็นต้องฟ้องให้มีคดีความหากคุณแสดงใบเสร็จอาหารที่เลี้ยงช้างในหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยน่าจะจ่ายให้คุณได้ นั่นสิมีหรือเปล่า ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าได้โปรดเอามันกลับไป คนหรือสัตว์อยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกไม่มีคนสนใจ ไม่ว่าตอนนี้จะเรียกร้องอะไรก็ตาม ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า หุบปากแล้วเงียบซะอย่าพูดอะไรโง่ๆออกมามันเป็นการทำลายประเทศ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าทำไมไม่สนใจช้างในประเทศเราบ้างเราก็มีช้างสวยเยอะเมื่อคุณเอาของคนอื่นมาแล้วไม่เห็นค่าคุณก็ควรส่งคืนเขาไป ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่าผมมีคำถามว่าทำไมคนต้องให้ช้างมาดูแล ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าคุณไม่จำเป็นต้องสร้างข่าวโง่ๆให้แพร่กระจายถ้าอยากฟ้องก็ใช้เงินของตัวเองอย่าใช้เงินของประชาชน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าก่อนจะฟ้องร้องให้ดูแลอาหารช้างและร่างกายของช้างให้ดีเหมือนที่คุณพูดก่อน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่าเป็นบุญมากแล้วที่ได้กลับบ้านเกิดเพราะคนที่นี่ดูแลไม่ดีมีแต่ความทรมาน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ทำไมต้องฟ้องร้องถ้าคุณดูแลมันดีมันก็คงไม่มีอะไร คุณไม่ได้ให้อาหารดีๆแก่ช้างด้วยซ้ำเหมือนเอามันมาฆ่า ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นี่เป็นเรื่องราวละครเกี่ยวกับช้างที่ใช้ในเดือนนี้ใช่ไหมตอนนี้ทุกคนเห็นช้างกันหมดเลย ความเห็นนี้เหมือนจะบอกว่าที่ผ่านมาไม่มีใครเห็นปัญหาช้างหรือสนใจช้างกันเลยนะครับ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ช้างควรอยู่ประเทศไทยเพราะประเทศไทยมีคนดีมีคุณธรรมและเจริญแล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สัตว์มันควรอยู่ในป่ามีศาสนาไหนบ้างที่คนที่เทศให้คนอื่นฟังเอาสัตว์มาขังคุกและทำงานหนัก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ทำไมต้องไปฟ้องร้องเขาเราในฐานะเจ้าของประเทศควรรู้สึกละอายที่ไม่สามารถปกป้องสิ่งที่ได้รับและปกป้องทรัพยากรที่เรามีมันคือหน้าที่ของเราทุกคนที่เกี่ยวข้องควรได้รับโทษไม่ควรไปฟ้องร้องประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ไม่ปกป้องดูแลรักษาสัตว์ให้อยู่ดีแต่ไม่ยอมแพ้ที่จะปกป้องคนที่กระทำผิด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าไม่มีคำใดๆที่จะเอ่ยถึงคำพูดโง่ๆของพวกเขาอย่าเรียกคนที่อยู่ณวัดกันเดว่าพระฉันนึกถึงแต่คนใจบาปที่อยู่ที่นั่น ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า คนที่ดูแลช้างเหล่านั้นควรถูกดำเนินคดีข้อหาทำให้ประเทศชาติเสื่อมเสียชื่อเสียง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าอย่างไรก็ตามวัดไม่จำเป็นต้องมีช้างใช่ไหม ช้างทั้งหมดควรนำไปยังประเทศแม่ของพวกเขาวัดไม่จำเป็นต้องมีช้าง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ามีการทารุณกรรมสัตว์เพื่องานวัฒนธรรม ตั้งแต่ฉันรู้ว่าช้างที่จะเข้าร่วมในขบวนพาเหรดจะไม่ได้รับอาหารจนกว่าขบวนพาเหรดจะจบลง สัตว์กำลังทรมานเพื่อปกป้องวัฒนธรรมของศรีลังกา ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า คนโง่ที่พูดลงข่าวให้ดูดี ก็เพราะว่าพวกเขาไม่เคยเห็นมัทุราชาในศรีลังกา ถ้าใส่ใจขนาดนั้นก็คงไม่เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ แค่พูดความจริงมันออกมา ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ยื่นฟ้องทำไม เพื่ออะไร สัตว์ป่าในประเทศคิดจะปกป้องบ้างไหม ไม่มีอะไรที่จะทำแล้วหรือไง ทำไมไม่สนใจกับสัตว์ที่ตายในป่าบ้าง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พวกคุณแค่อยากเก็บงาของช้างไทยไว้ที่นี่แค่นั้นแหละ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไม่มีผู้นำคนไหนของศรีลังกาที่ไม่ใช่โจร ไม่มีผู้นำที่ฉลาดและซื่อสัตย์ในประเทศ มีแต่อาชญากรรม ช้างเป็นสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลก การฆ่าช้างเหล่านั้นเป็นเหตุผลที่ทำให้ประเทศนี้ได้รับคำสาป คุณเห็นว่าช้างถูกฆ่าตายกี่ตัวในหนึ่งวัน มีช้างกี่ตัวที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส มีช้างกี่ตัวที่มีแผลนับร้อยในร่างกาย มีการแจกจ่ายปืนไปทั่วประเทศเพื่อการเกษตรเพื่ออะไร และปืนที่กระจายไปมีกี่กระบอกที่ยิงช้าง ประเทศต้องการผู้นำที่ฉลาด มีจิตใจเมตตา และแก้ไขปัญหาโดยตรงเมื่อเห็นสิ่งเหล่านี้ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า สัตว์และมนุษย์ก็เจ็บป่วย และก็ตายเหมือนกันทุกวัน มันเป็นเรื่องปกติ นี่คือเกมของ เอ็น จี โอ ที่พยายามทำให้เราขายหน้าต่อโลก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ช้างเป็นของขวัญที่ถูกให้มา เพื่อให้เราดูแล แต่พวกคุณดูแลไม่ดี และวันนี้กลับมาพูดหาค่าใช้จ่ายในการดูแลมา สามสิบเจ็ด ปี พวกคุณก็แค่อยากได้เงินแค่นั้นแหละ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ช้างทุกตัวควรนำกลับไปยังประเทศของพวกเขา ศรีลังกาเป็นประเทศที่มีผู้ปกครองโง่ๆ เห็นแก่ตัว ไม่เคยสนใจสัตว์หรือคน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เขาไม่เอาช้างคืนไปหรอกนะ ถ้าพวกคุณดูแลช้างดี ฟ้องร้องเพราะอยากได้เงินจากประเทศไทย พวกคุณคิดว่ามันจะได้เหรอ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า โปรดเอาพวกมันออกไปจากศรีลังกา ที่นี่เป็นนรกสำหรับสัตว์ที่น่าสงสาร ผู้นำวัดเป็นคนขี้ขลาดที่ไม่สามารถปกป้องสัตว์ได้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไม่มีประโยชน์ในการฟ้องร้องทำคดี ประเทศอื่นไม่สนใจศรีลังกาหรอก สัตว์ที่นำมาจากพวกเขาก็ควรส่งคืนเขาไป อย่าทรมานสัตว์เหมือนกับการทรมานประชาชนอีกเลย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ศรีลังกามีชื่อเสียงมากสำหรับการฆ่าช้าง มันได้รับการพิสูจน์แล้ว จะอยากได้ช้างเพื่ออะไรอีก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า การดูแลมนุษย์ วัวในรัฐสภายังทำไม่ได้ และจะสามารถดูแลช้างได้อย่างไร ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า อย่าว่าแต่ช้างเลย เอาผมไปด้วย ความเห็นนี้น่าจะบอกว่า ขอให้เขามาอยู่ประเทศไทยด้วย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ช้างจำนวนมากตายในป่า พวกเขาไม่เคยมองเห็น ไม่ดูแลรักษาสัตว์ แต่กำลังจะไปฟ้องร้อง คนแบบนี้ไม่ควรเป็นคนศรีลังกา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถ้ามีการฟ้องร้อง ห้ามใช้เงินภาษีของประชาชนในการทำคดี พวกเราจะไม่เสียเงินภาษีสำหรับการกระทำนี้ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ไม่มีการลงโทษใดๆกับพวกที่ทรมานสัตว์เลยหรือ ในเมื่อผู้ที่กินข้าวบุญก็คือพวกที่ดูแลสัตว์เหล่านั้น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แล้วทำไมเราต้องเอาช้างจากที่อื่นมา ช่วยชีวิตช้างในศรีลังกาก่อนได้ไหม ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ในประเทศที่นำก้านมะพร้าวมาให้สัตว์กิน ทุกคนรู้ว่าสัตว์ในสวนสัตว์ไม่ชอบ แต่คนที่พูดเรียกร้องให้มีการแก้ไข จะถูกตีตราว่าเป็นคนผิด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พวกเขาต้องการช้างของพวกเขาคืน เพื่อเอาไปดูแลให้ถูกต้อง ช้างของพวกเขามีงายาวที่สุดในเอเชีย และในที่สุดประเทศไทยจะชนะและได้ช้างคืน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า มันจะไม่มีปัญหาอะไรเลย ถ้าพวกเขาปฏิบัติต่อสัตว์อย่างเมตตา สัตว์ที่ไร้เดียงสาต้องมาอาศัยอยู่เหมือนนักโทษที่ทำความผิด และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ กล่าวว่า พวกเขาต้องการช้างไทย เพราะช้างไทยมีงาที่ยาวที่สุดในเอเชีย เราควรหยุดการส่งช้างเพื่อการทูตได้แล้ว เรื่องงานะครับ ช้างเอเชียในศรีลังกานั้นตัวจะใหญ่แต่ไม่เข้าตำรา เนื่องจากงาจะสั้น งาที่ยาวที่สุดจะอยู่ประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร ช้างพม่า อินเดีย และไทยจะมีงายาว สวยงามตามตำรา จึงถูกขอจากศรีลังกาในโอกาสต่างๆ โดยอ้างความเชื่อมโยงทางศาสนา ประเพณี โดยช้างไทยมีงาที่ยาวได้ถึง สอง เมตร มีลักษณะที่เรียกว่างาอุ้มบาท ซึ่งตรงกับความเชื่อโบราณของชาวศรีลังกา ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับความคิดเห็นของชาวศรีลังกา ต่อข่าวจะฟ้องร้องไทย หากจะเอาช้างที่เหลือกลับ โดยช้างไทยในศรีลังกายังเหลืออีกสองเชือก ได้แก่พลายประตูผา ส่งไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ส่วนอีกเชือกก็คือพลายศรีนรงค์ ส่งไปพร้อมกับพลายศักดิ์สุรินทร์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เพื่อใช้ในงานแห่ขบวนพระเขี้ยวแก้ว โดยข้อมูลจากเพจ World Forum ข่าวสารต่างประเทศ ศรีลังกามีช้างป่าประมาณ เจ็ดพัน ตัว ในปี สองพันยี่สิบสอง ช้างป่าศรีลังกาตาย สี่ร้อยสามสิบสาม ตัว จากมนุษย์และการกินขยะ และ สี่ เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสาม ช้างป่าตาย หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตัวในศรีลังกา และเรื่องอาหารนะครับ หลายคนสังเกตว่าช้างในศรีลังกา มีการให้ใบมะพร้าวและก้านมะพร้าวเป็นอาหาร ซึ่งมันไม่ถูกต้องที่จะเอาใบมะพร้าวและก้านมะพร้าวมาเป็นอาหารหลัก ช้างเป็นสัตว์กินพืชใช้เวลากิน สิบหกถึงสิบแปด ชั่วโมงต่อวัน กินพืชและอาหารหลากหลายตามฤดูกาล ส่วนใหญ่แล้วจะกินใบไม้ เปลือกไม้ ผลไม้เป็นอาหาร แต่ก็อาจกินหญ้าและสมุนไพรเข้าไปในปริมาณมากด้วยเช่นกัน โดยถ้าเป็นช้างเลี้ยง คนเลี้ยงต้องหาอาหารเสริมที่ช้างชอบ เช่นข้าวเปลือก อ้อย กล้วย มะละกอ และเกลือเติมลงในอาหาร เพื่อทดแทนดินโป่งที่ช้างกินในป่า สำหรับสถานการณ์ช้างที่เหลืออยู่ในศรีลังกาจะเป็นอย่างไร ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ โดยการแปลได้ใช้โปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติ แล้วนำมาเรียบเรียง หากผิดพลาดประการใด แอดมินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ